สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับผม ก็ หลังจากนะครับเมื่อตอนเย็นนะ ผมก็ได้ stop loss ไปนะครับผมที่ 45,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะ ตอนบ่ายนะครับ ก็มันยังค้างคาครับผมก็ อยากแก้ตัวครับ ก็เลย มาอัดคลิปนะครับผม ก็จะตามคืนสัก 10,000 บาทนะครับ เป้าหมายของผมคือ 10,000 บาทนะครับผม ผมก็จะเดินเงิน จะใส่ที่ 3,000 บาทนะครับออเดอร์แรกนะ ก็จะใช้เทคนิคนะครับ Wcci นะครับผม เทคนิคที่ผมทำกำไรใน เดือนนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะไปลุยเลยแล้วกันครับรีบปิดงานครับผม โอเคไปดูออเดอร์แรกกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้ยังไม่ย้าย volume ยังไม่ได้ย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับ ย้ายแล้วนะครับ ตรงนี้ volume ย้ายขึ้นมา ด้านบน มีแท่งเขียวนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้น EMA 14 นะครับ ผมก็จะทำการเข้าออเดอร์ buy โอเค โอ้ได้ราคาดีครับตรงนี้ มารอลุ้นเลยครับ มีโอกาสขึ้นไปหา แนวต้านข้างบนนะครับ โอเค สวย ออเดอร์นี้ ผมมั่นใจครับออเดอร์นี้ ผมขอใส่ไปอีก 3,000 แล้วกัน เพราะผมจะทบเงินแค่ 1 ไม้เท่านั้นนะครับ ผมมั่นใจว่าออเดอร์นี้ต้องปิดเขียวแน่นอนครับ ยังไง ยังไง เออ นั่นถูกทางแล้วลูก นิ่งๆไว้ โอเค ออเดอร์แรกก็ประเดิมมาที่ 5,000 บาทนะครับ ออเดอร์แรกก็ครึ่งทางแล้วนะครับ เย้ ครับไปดูออเดอร์ที่ 2กันเลยดีกว่าครับ สลับไปสลับมานะครับผมก็จะไม่เล่นนะ ตรงนี้มาไม่ทันนะครับ ตรงนี้มี volume ทะลุนะ ทะลุเส้น200นะครับ ออเดอร์นี้ก็ถ้าปิดเขียวผมจะเปิด sell นะ โอเคถ้าปิดเขียวผมเปิด sell นะ โอเคปิดเขียวนะครับ รอราคาดีๆหน่อยเอาตรงนี้แหละมา รอนะครับออเดอร์ที่2ครับผม อีก30วิฮะมารอลุ้นกันครับ กดผิดครับ มารอลุ้นกันครับผม10วิครับไหวไหม เตรียมก่อนเตรียมก่อนเปิดดิวเทรดไว้รอก่อน กันพลาดนะครับ โอเค สองก็บวกมาครับผม2,765 บาทครับตอนนี้ก็ บวกมาที่ รวมแล้ว 8,181 บาทนะครับ อีกออเดอร์เดียวผมก็ถึงเป้าแล้วนะครับ 10,000 บาทนะ โอเค ไปดูออเดอร์ที่ 3กันเลยนะครับออเดอร์สุดท้าย ถือว่ามาเร็วนะครับ2ออเดอร์นี้ สวยครับ ผมลืมบอกไป เงื่อนไขของออเดอร์นี้นะครับที่เข้าเทคนิคนะครับผมเทคนิควูดดี้นะ มีแท่ง ทะลุนะครับ volume นะครับ ทะลุเส้นสีเขียวนะครับตรงนี้นะ แท่งต่อไปก็ทำการเปิด buy เปิด sell นะครับผม ถ้าแท่งนี้ผมไม่ได้เข้านะ ก็ถือว่าแพ้ไปผมก็เลยมาทบไม้ที่2ไม้นี้นะครับผม ก็ win ไปนะครับ ไปลุยกันต่อ ถ้าไม่ได้แก้มือนอนไม่หลับวันนี้ เข้ามาแป๊บเดียว ไลฟ์ได้ไม่ถึง3 นาทีโดน loss ซะละ ครับ ตรงนี้ก็เริ่มทะลุแล้วนะ ถ้าลงมาหาแนวตรงนี้ยิ่งสวยเลยนะครับ โซนแถวๆนี้นะ ทะลุเลยนะทะลุแล้วนะผมจะเปิด buy นะครับ มาดูครับออเดอร์ปิดงานนะครับออเดอร์สุดท้าย จะรอราคาแดงๆหน่อยนะราคาดีหน่อยนะครับ โอเคตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับแล้วนะครับแถวนี้นะ โซนแนวรับแล้ว นะครับตรงนี้ก็ทะลุนะครับ volume ทะลุเส้นสีแดงนะครับเส้น200นะ ออกมาก็ทำการเปิด buy มารอลุ้นกันครับ10 วิครับผมมารอลุ้นกันครับ 5 4 3 2 1โอ้โหปิดงานไปที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ บวกมาที่ 10,953 บาทนะครับตอนนี้นะโอ้โหสวยๆครับ3ออเดอร์ครับเป็นไง ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีเลยครับ เทรดตอน18นะครับนี่จบ23ครับ 2 3 4 4 นาทีโอ้โหสวยๆครับ ปิดงานที่เรียบร้อยครับ โอเค นอนหลับแล้ววันนี้ได้แก้มือแล้ว ก็ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับผมกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับกดติดตามเพจผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพจผมไลฟ์ได้เมื่อไหร่ผมก็จะมาไลฟ์ที่ เพจ Facebook นะครับผม ขาดอีก80 กว่าคนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆก็ลองนำเทคนิคนี้ไปฝึกใช้ก่อนได้นะครับผม มือใหม่ก็ผมว่าแนะนำมือใหม่ได้เลยนะเหมาะกับมือใหม่มากเลยนะครับเพราะว่า เข้าใจง่ายนะครับผมกับเทคนิคนี้นะ แต่ถ้าเกิดใคร ยัง ตั้งค่าไม่เป็นก็ไปย้อนคลิปดูได้นะครับผม ผมก็ทำคลิปตั้งค่าไว้เรียบร้อยไปสอนวิธีการใช้งาน เงื่อนไขการเข้าออเดอร์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ